มีบางวันในชีวิตที่ความเหนื่อยล้าไม่ได้อยู่แค่ที่ร่างกาย แต่มันลามลึกไปถึงหัวใจ วันที่เราตื่นขึ้นมา แล้วรู้สึกว่าไม่มีแรงแม้แต่จะลุกจากเตียง วันที่เสียงหัวเราะกลายเป็นของหายาก และน้ำตากลับมาเยือนโดยไม่มีเหตุผล วันที่แม้แต่การหายใจก็รู้สึกหนักหนาราวกับกำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนอก หลายคนเคยผ่านวันที่เต็มไปด้วยคำถาม เราจะไปต่อยังไง มันจะดีขึ้นจริงหรือ แล้วถ้าไม่ดีขึ้นล่ะ เราจะทนได้นานแค่ไหน บางครั้งชีวิตไม่ได้ต้องการคำตอบในทันที ไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องการให้เราสู้สุดแรง แต่ต้องการเพียงสิ่งเดียว ให้อยู่ต่อ ให้อยู่กับลมหายใจในวันนี้ แม้มันจะเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ให้อยู่กับความรู้สึก แม้มันจะปวดร้าวเกินจะอธิบาย ให้อยู่กับความไม่แน่นอน แม้มันจะน่ากลัวและโหดร้าย ให้อยู่ แม้แต่ใจจะบอกว่า พอเถอะ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะบางครั้ง การไม่ยอมแพ้ไม่ได้แปลว่าเราต้องสู้ให้สุดแรง แต่แค่ไม่ถอย แค่ไม่เดินจาก แค่อยู่ในวันแย่ๆให้ได้ ก็เป็นความกล้าหาญที่สุดแล้ว อยู่ต่อ แม้ไม่เห็นหนทาง ไม่มีใครเห็นเส้นชัยได้ตั้งแต่ก้าวแรก และหลายครั้งเราก็เดินอยู่ในทางที่มืดจนไม่รู้ว่าเรากำลังมุ่งไปทางไหน แต่จงเชื่อเถอะว่า ไม่มีทางเดินใดที่เปล่าประโยชน์ ทุกก้าวที่เรายังเดินอยู่ คือการพาตัวเองเข้าใกล้อีกนิด ใกล้ความหวังอีกนิด ใกล้การเยียวยาอีกนิด แม้จะยังไม่เห็นแสงปลายทาง แต่เพียงเรายังมีอยู่ เราก็ยังมีโอกาสได้เห็นมันในวันหนึ่ง อยู่ต่อเพื่อให้เวลาทำงานของมัน แผลบางแผลไม่สามารถสมานได้ในวันเดียว ความเศร้าบางอย่างไม่หายไปเพียงแค่เราบอกตัวเองให้เลิกคิด แต่เวลา เวลาเป็นหมอยอดเยี่ยมเสมอ มันค่อยๆ ลบรอยปวด ลบความหนัก ลบสิ่งที่เราเคยคิดว่าจะไม่มีวันผ่านพ้น แต่เวลาไม่สามารถทำหน้าที่ของมันได้ ถ้าเราไม่อยู่ต่อเพื่อรอคอย การอยู่ต่อจึงไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นการให้โอกาสตัวเอง เป็นการบอกตัวเองว่า ฉันยังไม่ยอมแพ้ ฉันแค่ยังไม่ดีขึ้นในวันนี้ แต่มันไม่ใช่จุดจบ อยู่ต่อ เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรดีๆ รออยู่ข้างหน้า บางช่วงของชีวิตเหมือนเดินอยู่ในอุโมงค์มืดที่ไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดตรงไหน แต่ในความมืดนั้น อาจมีใครบางคนรอเราอยู่ที่ปลายทาง รอเราไปเป็นคำตอบของชีวิตเขา หรือรอมาเป็นคำตอบของชีวิตเรา เราไม่มีทางรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะนำพาอะไรมาให้ อาจเป็นมิตรภาพใหม่ อาจเป็นแรงบันดาลใจใหม่ อาจเป็นวันที่หัวใจเรากลับมายิ้มอีกครั้ง และเราจะไม่มีวันได้พบสิ่งเหล่านั้น ถ้าเราไม่อยู่ต่อ อยู่ต่อแม้จะรู้สึกว่างเปล่า ความว่างเปล่าเป็นหนึ่งในความรู้สึกที่ทรมานที่สุด มันว่างจนเหมือนเราไม่มีตัวตน ไม่มีความหมาย ไม่มีที่ยืน แต่นั่นไม่ใช่ความจริง ความรู้สึกเหล่านี้เพียงผ่านมา พวกมันไม่ใช่ตัวตนของเรา เราไม่ต้องเต็มไปด้วยพลังตลอดเวลา เราไม่ต้องมองโลกในแง่ดีทุกวินาที เราแค่ต้อง หายใจต่อไป และรู้ว่าแค่ยังอยู่ก็เพียงพอแล้วสำหรับวันนี้ อยู่ต่อ เพราะคุณมีคุณค่า แม้ในวันที่คุณรู้สึกไม่มีอะไรเลย คุณอาจไม่เห็นคุณค่าในตัวเองตอนนี้ เพราะเสียงในหัวมันดังเกินไป มันตะโกนว่า ไม่มีใครรักคุณ คุณไม่ดีพอ คุณล้มเหลว แต่นั่นไม่ใช่ความจริง มันเป็นเพียงคิดจากความเหนื่อยล้า ความจริงคือ คุณมีคุณค่าเสมอ เพียงเพราะคุณเป็นคุณ ไม่ต้องประสบความสำเร็จ ไม่ต้องเก่งกว่าใคร ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา แค่คุณยังอยู่ ยังหายใจ ยังพยายามแม้ในวันที่ไม่ไหว นั่นก็วิเศษที่สุดแล้ว อยู่ต่อเพื่อให้วันที่คุณหันกลับมาขอบคุณตัวเอง ไม่มีความพยายามไหนที่สูญเปล่า แม้แต่การอยู่เฉยๆ ก็ไม่ใช่การยอมแพ้ หลายปีต่อจากนี้ คุณอาจจะหันกลับมามองช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเหมือนจะพัง แล้วคุณจะรู้ว่า ดีแล้วที่วันนั้นฉันไม่ยอมแพ้ ดีแล้วที่ฉันยังอยู่ ดีแล้วที่ฉันอดทนกับวันที่มืดมน เพราะมันทำให้ฉันได้เห็นแสงที่สวยงามในที่สุด และคุณจะขอบคุณตัวเองในวันนั้น วันที่คุณไม่มีอะไรต่างจากหัวใจที่ยังเต้น และความหวังเล็กๆ ที่ยังไม่ดับ อยู่ต่อ เพราะยังมีคนรักคุณ แม้คุณจะลืมไป บางทีเรารู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกิน จนลืมไปว่ามีใครบางคนที่รักและห่วงใยเราอยู่เสมอ อาจเป็นพ่อแม่ เพื่อน คนรัก หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงที่เฝ้ารอเราอยู่ที่บ้าน พวกเขาอาจไม่เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังเผชิญ แต่พวกเขาไม่เคยอยากให้เราหายไป พวกเขายังต้องการเรา ยังเชื่อในตัวเรา ยังอยากเห็นรอยยิ้มของเราอีกครั้ง และการอยู่ต่อจึงเป็นของขวัญที่เรามอบให้กับตัวเอง และให้กับคนที่รักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข อยู่ต่อ แม้จะไม่มีคำตอบ ชีวิตไม่ใช่โจทย์คณิตศาสตร์ที่มีคำตอบชัดเจน บางคำถามเราไม่มีวันได้คำตอบ แต่เรายังต้องใช้ชีวิตต่อไปกับความไม่รู้เหล่านั้น บางครั้งความกล้าหาญที่สุด คือการยอมรับว่า ฉันไม่รู้จะทำยังไง แต่ก็ยังอยู่ อยู่เพื่อเรียนรู้ อยู่เพื่อค้นหาคำตอบระหว่างทาง อยู่เพื่อมองย้อนกลับมาวันหนึ่งแล้วบอกว่า ฉันผ่านมาได้ แม้ไม่รู้ว่าทำได้ยังไง อยู่ต่อ แม้จะรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ การรู้สึกว่าโดดเดี่ยวในความรู้สึกเป็นสิ่งที่บั่นทอนจิตใจอย่างมาก แต่ความจริงคือ มีคนมากมายที่เคยรู้สึกแบบเดียวกับคุณ แม้พวกเขาอาจไม่ได้อยู่ตรงหน้า แม้คุณอาจไม่รู้จักชื่อพวกเขา แต่พวกเขาเข้าใจ และวันหนึ่ง คุณอาจเป็นคนนั้น คนที่เข้าใจ คนที่เคยเจ็บ คนที่รอดชีวิตจากความเจ็บปวด และกลายเป็นแสงเล็ก ๆ ให้คนอื่นได้เห็นว่า มันจะผ่านไปได้ ถ้าคุณอยู่ต่อ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งในทุกวัน แค่อย่าหายไป ไม่จำเป็นต้องลุกขึ้นสู้ในทุกเช้า ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดให้ตัวเองกำลังใจในทุกเย็น ไม่จำเป็นต้องรู้สึกดีทุกวัน แค่คุณยังอยู่ แค่นั้นก็พอแล้ว เพราะโลกนี้ยังต้องการคุณ ยังมีบทบาทของคุณที่ไม่มีใครทำแทนได้ ยังมีคนที่ยังไม่ได้พบคุณ ยังมีเรื่องราวอีกมากที่คุณยังไม่ได้สร้าง และยังมีวันพรุ่งนี้ที่คุณยังไม่รู้ว่ามันอาจเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งก็ได้ อยู่ต่อ แม้มันจะยาก การอยู่ต่อในวันที่อยากหายไป เป็นชัยชนะเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่กว่าการชนะสิ่งใดในโลก มันคือการบอกตัวเองว่า ฉันมีค่าพอที่จะอยู่ มันคือการยืนยันว่า ฉันยังไม่ยอมแพ้ มันคือการวางรากฐานให้วันใหม่ วันที่ดีขึ้น วันที่เบาใจมากขึ้น และเมื่อเวลานั้นมาถึง คุณจะมองย้อนกลับไปยังวันที่มืดมน แล้วพบว่า คุณแข็งแรงกว่าที่คุณคิด คุณกล้าหาญกว่าที่คุณรู้ และคุณสำคัญเสมอ แม้ในวันที่คุณรู้สึกว่าไม่มีใครเห็นคุณเลย สุดท้าย หากวันนี้คุณเหนื่อย หากวันนี้คุณรู้สึกไม่ไหว หากวันนี้คุณอยากหายไปจากโลกทั้งใบ ขอให้คุณแค่ อยู่ต่อ ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องสู้ ไม่ต้องฝืนยิ้ม ไม่ต้องสู้สุดแรง แค่หายใจ แค่นั้นก็พอแล้ว เพราะบางครั้งสิ่งเดียวที่เราทำได้ และเพียงพอแล้วสำหรับวันที่หัวใจอ่อนแรง คือ อยู่ต่อ